สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง minearea คุณอยู่กับผมหมายนะครับ ช่วงนี้กระแสเกม Myth of Wukong มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ถึงแม้แอดไมจะไม่เคยเล่นเกมนี้เลย แต่แอดไมก็แอบไปดูไลฟ์เล่นเกมนี้นะ แอดไมเลยสนใจที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ครับ คือตามกระแสกันสักหน่อย ในคลิปนี้แอดไมไม่ได้มาเจาะลึกเนื้อเรื่องของไซอิ๋วแต่แอดไมสนใจในความเก่งกาจของซึงหงอคง คือมันเก่งสุดๆเลยเก่งจนทำให้สวรรค์ปั่นป่วน แล้วไอ้ตัวละครที่ว่ามันต้องมีสเกลพลังขนาดไหน โดยแอดไมจะรวบรวมเอาข้อมูลการวิเคราะห์ของแฟนๆนิยายไซอิ๋วหรือ Journey of the West จะเป็นยังไง เชิญรับชมครับ เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์เพลินๆ ฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟิน ดันเจอโฆษณาเข้ามาขัดให้เสียอารมณ์ แอดไมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดหน้าจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปแบบฟรีๆเลยครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สำหรับคนที่สนใจแอดไมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ครับ รับประกันจากช่อง minearea ว่าได้ชัวร์ ซึ่งหงอคงหรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเราน่าจะเรียกว่าเห้งเจียนะครับ เดิมทีเป็นหินที่ถูกแสงสุริยันจันทราอาบมามากกว่า หนึ่งพัน ปี แต่อยู่มาวันหนึ่งหินที่ว่าแตกออก แล้วก็มีลิงตัวหนึ่งกระโดดออกมา ลิงที่ว่าได้ไปอยู่กับฝูงลิงที่เขาหัวกัวซัน และตั้งตนเป็นหัวหน้าฝูงลิง บรรดาลิงในฝูงต่างก็นับถือซึงหงอคงเป็นท่านอ๋อง ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็บิ๊กบอสครับ จนวันหนึ่งซึงหงอคงเห็นลิงตัวหนึ่งในฝูง แก่ชราแล้วก็ตายครับ เขาจึงเกิดความคิดที่ว่าจะออกเดินทางไปหาวิชาอะไรก็ได้ ที่จะทำให้ไม่เจ็บป่วยหรือว่าไม่ตายครับ เขาเลยออกจากฝูงแล้วก็เพื่อเสาะแสวงหายอดวิชานั้น จนในที่สุดหงอคงก็ได้เจอกับนักพรตรูปหนึ่ง นักพรตรูปนี้มีชื่อว่าโพธิธรรม ผู้เป็นทั้งครูอาจารย์ พ่อและเป็นมนุษย์คนแรกที่ซึงหงอคงรักจนสุดหัวใจ หลังจากที่พระอาจารย์สอนวิชาจนสำเร็จทุกวิชาแล้วนะครับ พระอาจารย์ก็กำชับให้ซึงหงอคงรับปากว่าจะไม่บอกว่าใครเป็นคนสอนวิชาเหล่านั้น และห้ามแสดงวิชาให้ผู้ใดเห็น เพราะอนาคตในภายภาคหน้าจะมีภัยใหญ่หลวงมาถึงตัวซึงหงอคงครับ แล้วด้วยความที่ซุนหงอคงยังเป็นเด็กนะในตอนนั้น เขาก็ได้เล่นกับศิษย์ร่วมสำนัก แล้วก็เผลอไปแสดงท่าอภินิหารให้เพื่อนๆเห็น ศิษย์ทุกคนก็เลยต่างรู้ว่า เฮ้ย ท่านี้อาจารย์สอนให้นี่หว่า พออาจารย์รู้ว่าซุนหงอคงได้โชว์วิชาแล้วก็ผิดคำมั่นสัญญานะครับ พระอาจารย์จึงไล่ออกจากสำนัก และให้หงอคงรับปากครั้งสุดท้ายว่า จากนี้ไปห้ามมาเจอกันอีกไม่ว่าที่ไหนแล้วห้ามบอกใครว่าเราเป็นศิษย์อาจารย์กันและอาจารย์ก็ยังกำชับกับศิษย์ทุกคนว่าห้ามไปบอกต่อนะครับว่าอาจารย์เองอ่ะรับลิงทองมาฝึกวิชาใครหลุดปากผิดคำสัญญาเหมือนที่ทำกับซุนหงอคงศิษย์ทุกคนก็สัญญาครับว่าจะไม่บอกจนกระทั่งจบนิยายก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าใครเป็นคนสอนวิชาให้กับหงอคงแต่ในซีรีส์บางเวอร์ชั่นจะมีการแต่งเสริมเติมแต่งเข้าไปบ้างว่าอาจารย์ได้รับเจ้ากระทิงหรือแม้แต่เจ้าหญิงพัดเหล็กมาร่วมสำนักอันนี้ก็แล้วแต่ฉบับกันไปนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหงอคงอ่ะเสียใจเป็นอย่างมากสุดท้ายหงอคงก็กล่าวลาอาจารย์ที่เป็นเหมือนพ่อและเดินทางกลับเขาหัวกัวซานตามนิยายก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับแต่เหตุผลที่พระอาจารย์ไล่หงอคงออกจากสำนักไม่ใช่ว่าโกรธหงอคงนะครับเหตุผลเพราะว่าอาจารย์น่ะได้ดูฤกษ์ดูยามดูคำทำนายแล้วพบว่าอนาคตหงอคงจะไปก่อเรื่องก่อราวจนวุ่นวายทั้งสามภพและไม่มีใครสามารถปราบหงอคงได้แล้วถ้ามีใครรู้ว่าตนน่ะเป็นอาจารย์ของหงอคงอาจารย์ก็รู้ว่าต้องมีคนมาตามหาอาจารย์อย่างแน่นอนให้ไปปราบลูกศิษย์ของตนไม่ก็บังคับจับตัวตนเองอ่ะไปเป็นตัวประกันซึ่งอาจารย์ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ครับ หลังจากแยกทางหงอคงก็เดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดห้าวเป้งไปอาละวาดอวดวิชาตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะโลกสวรรค์หรือแม้แต่เมืองบาดาลหงอคงก็ป่วนครับแต่ณตอนที่ป่วนน่ะหงอคงยังไม่บรรลุถึงขั้นเป็นอมตะนะแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นความเก่งกาจดุจเทพทูคือไม่มีใครสู้หงอคงได้เลยนะตอนนั้นน่ะซึ่งต่อมาหงอคงก็บุกไปยังนรกเพื่อทำลายรายชื่อของตนแล้วก็ลูกลิงบนเขาทั้งหมดทำให้แก๊งลิงที่เขาอ่ะไม่มีอายุไขก็ใกล้เคียงกับความเป็นอมตะแล้วล่ะครับส่วนตัวหงอคงเองอ่ะแอบไปกินลูกท้ออายุอมตะในสวนพระนางตอนนี้ก็คือหงอคงเป็นอมตะเรียบร้อยแล้วไม่ใช่แค่ไม่มีอายุไขนะพอเห็นดังนั้นน่ะสวรรค์ก็ล่วงรู้ว่าโอ้โหหงอคงแม่งอันตรายเกินไปแล้วแง็กเซียนฮ่องเต้เลยส่งทหารสวรรค์นับแสนนายเพื่อไปจับหงอคงแต่ไม่ว่าจะส่งไปเท่าไหร่เหล่าเทพเหล่าเซียนทั้งหลายก็โดนตบหัวทิ่มมานักต่อนักแต่หงอคงก็ยังห้าวแล้วก็ไม่เลิกป่วนครับจนในที่สุดองค์ยูไลหรือพระพุทธเจ้าในความเชื่อของชาวจีนน่ะต้องเสด็จมาปราบเองโดยให้หงอคงอ่ะถูกทับด้วยภูเขาห้านิ้วเป็นเวลานานมากกว่าห้าร้อยปีและผู้เดียวที่จะช่วยออกมาได้ก็คือพระถังซัมจั๋งและหงอคงต้องบวชเป็นลูกศิษย์รับใช้พระถังซัมจั๋งเพื่อนำพาไปชมพูทวีปมีหน้าที่คอยคุ้มครองพระถังซัมจั๋งไปตลอดทางครับ วิชาต่างๆของซึงหงอคง วิชาล่องหน พลางตัว แปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งของต่างๆได้ ความสามารถในการรักษาบาดแผลที่ทำให้หายได้ แม้กระทั่งรอยแผลเป็น ทักษะการต่อสู้ของหงอคง สามารถต่อสู้กับเทพเจ้า และนักรบสวรรค์ที่ได้รับการฝึกฝนมามากกว่าพันคน ซึ่งแต่ละคนก็มีอายุนับล้านปีนะ คือไอ้แสนคนครั้งที่แล้วอ่ะเป็นทหารสวรรค์ก็จริงครับ แต่ไม่เก่งเท่าพันคน พันคนที่เก่งๆเนี่ยหงอคงก็ตบมาแล้ว ความชำนาญในการใช้อาวุธของหงอคง แทบจะชำนาญอาวุธทุกรูปแบบเลยครับ เขาสอนลิงทั้งกองทัพให้เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธทุกชนิดอีกด้วย แต่ทักษะกระบองของซึงหงอคงอ่ะเป็นที่เลื่องลือและน่าจดจำ ไม่ว่าจะเทพหรือปีศาจก็ยอมรับในความเก่งกาจ โจมตีโดยการเป่าลม หงอคงสามารถสร้างแรงลมจนทำลายป่า และสร้างคลื่นสึนามิขนาดใหญ่เท่าภูเขา หรือว่าแม้กระทั่งพายุสุริยะก็ทำได้ครับ แถมยังควบคุมลมเพื่อทำให้ผู้อื่นและตัวเองอ่ะบินได้ แล้วก็ยังมีความชำนาญในการบินมากกว่าเทพเจ้าองค์อื่นๆ สะท้อนการโจมตี หงอคงสามารถใช้คาถาต่างๆได้อย่างชำนาญครับ รวมไปถึงคาถาธาตุต่างๆอย่าง น้ำ ไฟ สายฟ้า หรือว่าการโจมตีด้วยเวทมนต์ตามธาตุเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับหงอคงได้ แถมหงอคงยังสามารถทำลายเวทมนต์ทั้งหมดลงได้ครับ หงอคงสามารถเปลี่ยนองค์ประกอบร่างกายเพื่อป้องกันตัวเองได้ เช่น เปลี่ยนร่างกายตัวเองเป็นเหล็ก หิน หรืออื่นๆก็ทำได้ครับ หรือแม้แต่ยืดหดร่างกายเขาก็ทำได้ เขาสามารถขยายตัวเองได้ใหญ่จนเต็มจักรวาล หรือเล็กกว่าเส้นผมหนึ่งเส้น นอกจากนี้เขายังสามารถควบคุมขนาดของผู้อื่นได้อีกด้วย คือทำให้ผู้อื่นจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ทำได้ครับ การรับรู้จักรวาล เขาสามารถได้ยินไปจนถึงสวรรค์และยมโลก ดวงตาของเขา เขาสามารถมองเห็นว่าสิ่งใดจริงหรือสิ่งใดเท็จ ดีหรือชั่ว ร่ำรวยหรือยากจน เขายังกล่าวอีกว่า เขาสามารถมองเห็นโลกทั้งใบได้ แล้วก็มีญาณหยั่งรู้ และรู้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะหลายพันไมล์จากตัวเขาเอง ไอระยะหลายพันไมล์ที่แอดไมล์อ่านเนี่ยคล้ายๆฮาคิสังเกตครับ ว่ามีใครขยับในระยะหลายพันไมล์ไหม แต่ที่ได้ยินไปถึงนรกไปถึงสวรรค์เนี่ยน่าจะโม้หรือถ้าไม่โม้ก็อาจจะได้ยินแบบลางๆครับ แต่ในระยะหลายพันไมล์เนี่ยแม้จะขยับตัวเพียงเล็กน้อย หรือปีกแมลงวันเคลื่อนไหว หงอคงก็สามารถรับรู้ได้ หงอคงสามารถหายใจใต้น้ำได้ อีกทั้งยังสามารถใช้คาถาที่สามารถชำระล้างทั้งจิตใจและร่างกายได้ คือไม่ว่าจะติด debuff อะไรก็ตามอ่ะสามารถถอน debuff ทั้งหมดออกได้ครับ สร้างสนามพลังโดยการวาดเส้นบนพื้น นอกจากนี้เขายังสามารถใช้เวทมนต์เพื่อสร้างสิ่งกีดขวางรอบตัว ความเป็นอมตะ แน่นอนว่าหงอคงอ่ะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าตนเองอ่ะมีชีวิตอันเป็นอมตะ แม้จะถูกตัดหัวหรือว่าฉีกร่างก็ไม่ตายครับ แถมไม่แก่เฒ่า การสัมผัสสิ่งที่ไม่ใช่กายภาพ เช่นการกำจัดภูตผีวิญญาณชั่วร้าย หงอคงสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตจากเส้นผมของเขาเอง และเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถพิเศษอันหลากหลาย เช่น ร่างโคลนของตัวเองครับ หรือร่างเสมือน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือแมลงเขาก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ แล้วร่างก๊อปปี้ของตัวเขาเองอ่ะก็เก่งมีความสามารถใกล้เคียงกับร่างหลักมากๆเลยนะ และด้วยเหตุผลนี้ไม่ว่าหงอคงจะถูกตัดเป็นกี่ส่วน ไม่ว่าจะผมหรือเนื้อหนัง ก็จะมีร่างโคลนงอกออกมา โดยที่มีร่างจริงหนึ่งร่างนะครับ หงอคงไม่จำเป็นต้องหลับต้องนอนเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วๆไป เขาสามารถเดินทางในอวกาศได้โดยที่ไม่ตาย สามารถทำให้ผู้อื่นหลับเป็นเวลาหลายสัปดาห์ สามารถควบคุมน้ำพลิกแม่น้ำและมหาสมุทรได้ สามารถแปลงร่างเป็นวิญญาณและกลับร่างเป็นปกติได้ตามที่เขาต้องการ ตัวเขาเองอ่ะสามารถกลับชาติมาเกิดในสถานะไหนก็ได้ที่เขาอยากเกิดหรือแบบใดก็ได้ครับ หงอคงสามารถคุยกับสัตว์ได้ เขาสามารถแยกหรือก๊อปปี้วัตถุได้ เช่นกระบองของเขาเอง ซึ่งก๊อปปี้ได้นับหมื่นอันในครั้งเดียว หงอคงสามารถเดินทางข้ามมิติไปยังยมโลกและสวรรค์ กระบองของซุนหงอคงสามารถสร้างความเสียหายก้าวข้ามทุกความทนทานและทุกอย่างในอวกาศ ประมาณว่าตีเจาะเกาะไม่ว่าจะ defense เท่าไหร่ก็ตีเข้าครับ หงอคงสามารถลดระยะห่างระหว่างสถานที่กับตนเองและผู้อื่นได้ในทันที ให้นึกง่ายๆนะ สมมุติมันไกลเป็นพันกิโลอ่ะ หงอคงก็สามารถทำให้พันกิโลเหลือแค่หนึ่งก้าวได้แบบวุบเข้าไปเลยครับ มีความเชี่ยวชาญวิถีเต๋าอัญเชิญเทพ ซึ่งจะเห็นได้จากการที่หงอคงอ่ะเรียกเทพคนนู้นเรียกเทพคนนี้มาหาได้เพียงแค่สวดคาถานิดหน่อย ก็สามารถอัญเชิญเทพมาคุยได้แล้ว ความสามารถทางกายภาพของหงอคงในตอนที่เป็นมหาเทพฉีเทียนต้าเซินซึ่งเป็นช่วงที่พีคที่สุด โดยการวิเคราะห์ของแฟนในนิยายไซอิ๋วต่างประเทศ ว่าไว้ว่าว่ากันเรื่องความแข็งแกร่งก่อน ระดับความรุนแรงการโจมตีที่แรงที่สุดของหงอคงอยู่ในระดับที่อันนี้มีการคำนวณจากเว็บต่างประเทศนะครับ ที เอ็น ที สี่จุดเจ็ดเก้าเก้า คูณ สิบ กำลัง สี่สิบเจ็ด หรือประมาณระเบิด ที เอ็น ที ขนาด สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า พันล้านล้านตันน่ะเป็นการโจมตีที่รุนแรงขนาดชนะทั้งเทพทั้งสวรรค์ได้เพียงตัวคนเดียว ซึ่งรวมถึงหลายๆภพหลายๆโลกก็เอาไม่อยู่ครับ ไอการโจมตีที่ว่าทำให้เกิดความปั่นป่วนในมหาสมุทรป่าหายราบและพลิกภูเขาขนาดใหญ่ ว่ากันว่าบางทีอาจจะเคลื่อนย้ายดาวเคราะห์หรือดวงดาวต่างๆได้เลยครับ ความเร็วซุนหงอคงสามารถไปถึงปลายสวรรค์และนรกได้ภายในเวลาอันสั้น จากการคำนวณน่ะทำให้เขาน่าจะมีความเร็วประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดสองหก ล้านล้านเท่าของความเร็วแสง หรืออาจจะเป็นความเร็วที่อนันต์ไปเลยก็ได้ครับ แล้วด้วยการเคลื่อนที่ที่เร็วขนาดนี้ไม่แน่นะครับซุนหงอคงจะไปนรกสวรรค์ก็ไม่น่าแปลกหรอก มิติเวลาคงไม่มีผลกับหงอคงแล้วแหละถ้าทางวิทยาศาสตร์อะพละกำลังซึ่งหงอคงสามารถยกหรือเคลื่อนย้ายดวงดาวต่างๆด้วยมือเปล่า ซึ่งดวงจันทร์ในนิยายไซอิ๋วอะหนักกว่าโลกของเราหลายเท่าเลย ซึ่งน้ำหนักที่มีการคำนวณนะครับเขาบอกว่าหนักอย่างน้อยประมาณ หนึ่งพัน ล้านล้านกิโลกรัม แต่ยังน้อยกว่าพระยูไลนะ ที่สามารถถือจักรวาลทั้งหมด หรือว่ามิติสวรรค์มิตินรกได้บนฝ่ามือเดียว คือพระยูไลนี่ The God of the God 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 เข้าไปอีกอะ หงอคงสามารถถือกระบองเสาค้ำมหาสมุทรก็คือกระบองที่หงอคงใช้อะที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ได้แบบชิวๆครับ ความอึดทนทายาทหงอคงสามารถรอดชีวิตจากการโจมตีที่ทรงพลังมากมาย จนทำให้ทั้งโลกสั่นสะเทือน หรือเขาว่ากันว่านะ อาจจะเป็นการโจมตีที่แบ่งสวรรค์แบ่งนรก หงอคงก็ไม่ตายครับ ก็แน่นอนนะเขาเป็นอมตะ หรือว่าสามารถต่อสู้กับกองทัพสวรรค์ทั้งวันทั้งคืน โดยไม่จำเป็นต้องพักหรือว่านอนใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งเขายังสามารถรอดชีวิต สี่สิบเก้า วัน ในเตาเผาที่ใช้สำหรับสังหารเทพเจ้าและเซียนทั้งหลาย โดยไม่มีอาหารไม่มีน้ำ แล้วพอออกมาจากเตาเผา ก็ออกมาต่อสู้กับกองทัพสวรรค์ต่อ ฮะ คือหงอคง beyond ไปแล้วอะอาวุธที่ใช้ฆ่าเทพฆ่าเซียนทำอะไรหงอคงไม่ได้ครับ หงอคงก็แบบเอาหรอร้อนซาวน่าอะออกมาตีกับพวกเทพเจ้าสงครามต่อเอ้าสติปัญญาว่ากันว่าหงอคงมีความอัจฉริยะ มีความสามารถในการรักษาคนป่วยและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เชี่ยวชาญในกลไกภายในของสวรรค์และนรก เป็นความสามารถที่ครอบคลุมอย่างแท้จริงในการรักษา ไม่เพียงแต่การเรียนรู้หนทางแห่งความเป็นจริงเพียงเท่านั้น หงอคงยังสามารถเรียนรู้หนทางชีวิตอันเป็นอมตะของลัทธิเต๋าได้ก่อนคนที่เรียนมาก่อน หรือว่าคนที่เรียนมานานแล้ว หงอคงเรียนแป๊บเดียวก็ไล่ทันหรือว่าแซงหน้าครับเนื่องจากความฉลาดที่หงอคงมี เขาเลยมีความสามารถในการหลอกลวงและเอาชนะผู้เป็นอมตะ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือว่าเทพเจ้าได้ คือต่อให้ปีศาจหรือเทพอยู่มาเป็นล้านปี ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเล่ห์เหลี่ยมของหงอคงหลอกเอาครับ จุดอ่อนของหงอคง คือเขามีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองอ่ะมากเกินไป ทำให้เขาหยิ่งยโส แล้วก็มักจะทำให้ตัวเองอ่ะตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายมากมายนอกจากนี้แม้ว่าเขาจะสามารถหายใจใต้น้ำได้ก็จริงอยู่ แต่การอยู่ในน้ำก็อาจจะทำให้เขาจมน้ำระหว่างการต่อสู้ และการเคลื่อนไหวที่มันลำบากกว่าอยู่บนบกครับ ซึ่งการอยู่ในน้ำอาจจะทำให้หงอคงโดนเวทมนต์หรือว่าวิชาคอมโบต่างๆ ทำให้เขาต่อสู้ได้ยากลำบากมากขึ้น แถมดวงตาของหงอคงก็แพ้ควันได้อย่างง่ายๆเหมือนกัน คู่ต่อสู้ที่พอจะมีฝีมือพอๆกับหงอคง ก็น่าจะมีเทพสามตา เขาอะแข็งแกร่งพอๆกับหงอคงและเคยมีคำกล่าวกันว่าพวกเขาต่อสู้กันมามากกว่า สามร้อย รอบ โดยไม่รู้ผลแพ้ชนะใดๆทั้งสิ้น ลำดับต่อมาที่ฝีมือพอกันก็คือหงอคงตัวปลอมครับ เขาอะสู้กับหงอคงอยู่นานจนไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะ คือหงอคงมันไม่สามารถสู้กับใครได้แล้วอะนอกจากร่างโคลนของตัวเอง หรือว่าร่างปลอมของตัวเอง ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วทั้งสองคนก็ใช้กระบวนท่าเดียวกัน การโจมตีแบบเดียวกัน มันก็เลยเสมอกันครับเมื่อสู้กันไปไม่รู้ผลจึงให้คนอื่นมาตัดสินนั่นก็คือเจ้าแม่กวนอิมและพระยูไล บางคนก็บอกว่าลิงตัวนี้เป็นวานอนเทพบ้าง วานอนหกหูบ้าง ใครมีความรู้เรื่องนี้มาทิ้งคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ผมแอดไมล์เองนะครับ ต้องขอโทษที่ผมเผ้ามันยุ่งไปนิดนึงนะครับแอดไมล์ลืมตัดผม เดี๋ยวจะไปตัดครั้งหน้าสัญญาว่าจะดูสะอาดสะอ้านกว่านี้แน่ๆ เออแอดไมล์จะถามทุกคนว่าชอบคลิปนี้กันไหมครับ คือคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะเนิร์ดแบบสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะแรงของ wukong มีเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที ยกกำลังเท่าไหร่ ตีลังกานั่นนี่นู่นความเร็วเท่านั้นเท่านี้ คือมันเนิร์ดสุดๆเลยแอดไมล์ก็เลยอยากถามทุกคนว่ามันเนิร์ดเกินไปไหม เออ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาเม้นบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดไมล์สามารถกดไลค์กด sub ทิ้งกระดิ่งกดคอมเมนต์กดแม่งทุกอย่างกดได้หมดเลยครับ ส่วนถ้าใครมีกำลังขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง สามารถกด Thanks กด donate กดสมัครสมาชิกกันได้ เอาล่ะ ทีนี้ไปช่วงต่อไปกันครับ คือตอบคำถาม ห้า คอมเมนต์ ไปเลยครับ แอดไมล์ได้กลิ่นคนขยัน ขอบคุณมากๆครับ ยินดีครับ ช่วงนี้ร้อนเงินน่ะ ผมไม่เคยดูเลยครับ แต่ฟังจนจบเลย อยากให้พี่ทำคลิป setting โลกของซีรีส์นี้หน่อยครับ มันเป็นไงมาไง คนไม่เคยดู โอเค setting โลกก็เหมือนอย่างที่แอดไมล์ได้ทำคลิปไปเลยนะครับ แต่ว่าคลิปต่อๆไปแอดไมล์จะมาทำประวัติทีละตัวละครแล้วก็ประวัติแต่ละสัตว์ประหลาดเลยครับ หรือว่าคนมีพลังจิตเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปครับ มิติ Upside Down มิติโลกกลับด้าน พิภพต่างมิติที่เต็มไปด้วยดินแดนนรก ร้างอันหนาวเย็น และอสูรร้ายกระหายเลือดพันสยอง โอ้ โอ้ ขอบคุณที่คิดชื่อคลิปให้แอดไมล์นะครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับ Stranger ไม่ใช่ Stinger นะครับ น่าจะตกตัว R ขอบคุณมากครับ บางทีแอดไมล์ก็พิมพ์ผิดนะครับ ขอบคุณมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ